ช้างกระหอมกรุ่นกลิ่นช้างกระหอมกรุ่นกลิ่น สวัสดีค่ะวันนี้ ที่ปทุมธานีนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายกล้วยไม้ช้าง กระหอมกรุ่นกลิ่นกรุ่นกลิ่นนะคะออกดอกรับปีใหม่แล้วนะคะที่จริงเขาเริ่มออกตั้งแต่เดือนมกราแล้วค่ะเคยถ่ายไว้ค่ะแต่ปลายนั้นไม่รู้หายไปไหนหายังไงก็ไม่เจอก็เอาณวันนี้ว่าเขาเกิดเท่านี้นะคะปีนี้ช่อนี้ที่แขวนไว้กับ ท่อนไม้นะคะท่อนไม้พี่ตู่จะหลงลืมแล้วนะคะท่อนไม้นะคะ ก็ปีนี้ออกช่อเดียวค่ะเดี๋ยวพอเขาออกไปแล้วก็จะบำรุง ให้เขาเยอะเลยเพราะว่าได้ ทำปุ๋ยไว้เยอะเลยค่ะ แล้วก็มาถ่าย กล้วยไม้หวายนะคะสกุลหวายแต่เป็นสีเขียวนะคะพี่ตู่เกิดวันพุธเลยชอบกล้วยไม้สีเขียวนะคะซื้อมาเยอะเลยนะคะหลายกล่องใครติดตามธรรมชาติ ชีวิตกับธรรมชาติของพี่ตู่แล้วเนาะจะเห็นว่าซื้อมาเยอะเลยค่ะวันนี้ก็แบ่งใส่ กระถางเก่าๆที่มีมาแล้วเนาะค่ะแล้วก็ใช้ปุ๋ย ใช้ฮอร์โมนไข่นะคะใช้ฮอร์โมนไข่ฉีด ทุก3วันถึง7วันนะคะเพื่อให้ช่อดอกเขาแข็งแรงแล้วก็ดอกสวยงามนะคะ อันนี้คือช้างนาวช้างนาวนะคะ นี่ช้างนาวช้างนาวไม่ยอมขึ้น ไม่ยอมเกิดดอก ช้างกระหอมกรุ่นกลิ่นช้างกระหอมกรุ่นกลิ่น ค่ะสำหรับช้างกระหอมกรุ่นกลิ่นช่อนี้นะคะก็พี่ตู่ก็ปลูกมาเกือบ10ปีแล้วนะคะก็ออกดอกทุกปีประมาณเดือนมกรานี้แหละค่ะนะคะสำหรับกล้วยไม้ช้างกระ มีชื่อพื้นเมืองว่าเอื้องตกโตนะคะมีลักษณะใบหนาแข็งนะคะยาวประมาณ25เซนถึง30เซนติเมตรนะคะแต่ของพี่ตู่ไม่หนาไม่ยาวนะคะเพราะเขายังปรับสภาพอยู่ในเมืองอยู่นะคะ แล้วก็ใบก็กว้างประมาณ5ถึง7เซนติเมตรนะคะ ปลายใบเป็นแฉกสองแฉกมนนะคะและ มีรากเป็นรากอากาศมี ขนาดใหญ่ ปลายรากมีสีเขียวเป็นตุ่มๆนะคะ ช่อดอก เป็นรูปทรงกระบอกโค้งลง ช่อดอกยาวประมาณ 20-40 เซนติเมตรนะคะ ของพี่ตู่นี่ก็เต็มที่ก็แค่ 10 เซนติเมตรนะคะ ค่ะ นี่ที่ปลูกมานะคะ ค่ะ ช้างกระที่บ้านพี่ตู่นี้นะคะ จะเป็นขาวอมม่วงนะคะ ขาวอมม่วงสวยงามแล้วก็หอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาบานนี่เห็นไหมที่เห็นเขียวๆนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มปากเขาเหมือนปากเป็ดกระงอ จะงอยนะ ช้างกระมีคุณสมบัติที่หอมนานนะคะ แล้วก็อยู่เกือบเป็นเดือนนะคะ ออกเกือบเป็นเดือนนะคะ ถ้าอากาศเย็นมากๆนะ นี่อากาศเย็นเขาก็ยังไม่ คลี่กลีบออก นี่ครึ่งเดือนแล้วนะคะ เขาเกิดตั้งแต่เดือน วันที่1ต้นเดือนวันที่1มกรา แล้วก็อีกช่อหนึ่งนะคะ ที่พี่ตู่ ติดไว้ที่ต้นมะม่วงหน้าบ้านนะคะ อันนี้สมบูรณ์มากเลยเห็นไหมคะ แทงช่อออกมา2ช่อเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ จะเป็นแต่ช่อไม่ยาวแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ แต่อันนี้สมบูรณ์มากดูกอเขาสีหนาเกือบ2นิ้วนะคะ หนามาก พี่ตู่ย้ายจาก ตรงช่อที่แล้วค่ะ ที่แขวนไว้ตอไม้นะคะ แล้วทีนี้พี่ตู่เอาออกจากตอไม้นะคะ มาแขวนไว้มะม่วง ต้นมะม่วง ขาวนิยมหน้าบ้านนะคะ มาไว้เนาะค่ะ เพราะว่าเขาแยกกันค่ะ เพราะตรงนั้นน่ะปลวก ตรงช่อที่แล้วอ่ะ ต้นมะม่วงต้นนั้นปลวกมันขึ้นเยอะเนาะ มดก็เยอะ ปลวกก็เยอะ แมลงเยอะมาก พี่ตู่ก็เลยเอามาไว้ตรงหน้าบ้านคือตรงนี้นะคะ ลองหามาปลูก ลองหามาปลูกนะคะ ช้างกระเดี๋ยวนี้หาไม่ยากแล้วค่ะ เพราะว่าเขามีเลี้ยง ชำไอ้เพาะแล้วก็เลี้ยงขายนะคะ สวยแล้วก็หอมมาก ตอนนี้อยากได้สีชมพู ช้างกระสีชมพูกับช้างกระสีแดงค่ะ เนาะค่ะ นี่ถ่ายให้ดูนะคะ เผื่อจะใครก็อยากจะนำมาปลูก คือคุณสมบัติของเขาหอมแล้วก็สวยงาม นานทนค่ะ สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่ปทุมธานีนะคะ มาดูสวน ต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับของพี่ตู่นะเนี่ย สวยงามไหมคะ นี่ดูด้านหลังไปเลย ดูด้านหลังไปเลย ดูด้านหลังไปเลยนะคะ สวยงามไหมคะ นี่ ดูด้านหลังพี่ตู่นะจ๊ะ สวยงามไหมคะ ด้านหลังสวยงาม ดูต้นนี้ นี่ข้างหลัง ข้างหลังมีรังนก มีรังนก มีรังนกด้วย สวยงามไหมคะ เช้านี้ที่ปทุมธานีนะคะ ไม่มีเสียงอะไรเลย ไม่มีเสียงอะไรเลย ดีจัง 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 ดีจังเนาะ